เมาเพียบเลย มาเร็ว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 นี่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  นี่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  โอ้ เหมียวเร็วเร็วเร็ว สายไฟ แมง แมงเมามาเล่นมาเล่นไฟเหมียวมานี่เหมียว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  เหมียวมาเร็ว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  เนี่ย แมงเมาก็ตามแสงไฟ เหมียวเหมียวมาเล่นอยู่เยอะแยะเลย แมงเมาเยอะแยะเลยมานี่มานี่ เหมียว นี่ <laughs> แรกๆก็กิน หลังๆเริ่มเบื่อแล้ว โอ้เยอะแยะเลย โอ้ เยอะแยะเลย โอ้ แมงเมายักษ์ได้น่ะ โอ้เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย เริ่มเบื่อแล้ว แรกตื่นเต้น โอ้เยอะแยะเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้มีความสุขจังเลย อ่ะหมดขับพยางข้างนอกก็มีเยอะแยะ เข้ามา เหมียว เหมียวออกมาแล้ว ออกมา เหมียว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  เหมียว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 คุณอ่ะอู้ สายไฟไปตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้น อืม หนี เลย หนีแมงเมา แมวกลัว สวัสดีค่ะ